ครับสวัสดีคุณแม่งามๆครับสวัสดีวันแม่แห่งชาติครับผมนะวันนี้ครับนายหัวมหาชัยครับจัดโปรวันแม่แห่งชาติเป็นไม้สวยๆครับผมนะวันนี้มีอะไรบ้างครับนะก่อนอื่นครับนะสวัสดีไปทั้งคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณยายคุณน้าอากงอาม่าพี่ๆน้องๆทุกท่านครับผมนะอ้าววันนี้ครับนะโปรวันแม่เรามีอะไรบ้างนายหัวแล้วฉันไม่ใช่แม่ฉันเป็นป้าฉันได้ไหมนายหัวได้หมดทุกคนครับผมนะให้โปรดีๆอย่างนี้ครับใครที่จะซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับผมนะวันนี้ฮะโปรสวยๆแบบนี้ครับผมนี่จาก
690
690 บาทนะฮะ นะจาก690 บาทครับโรสฮะนะหรือกุหลาบครับมีหลายช่อแบบนี้ครับผมนะจาก690 บาทให้ไปในราคาเพียง490 บาทจัดส่งฟรีครับโปรวันแม่ฮะนะต้นสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับนะโกสนกุหลาบหรือโรสนะฮะนะฟอร์มสวยมากครับพี่น้องครับให้ไปในราคาเพียง490 บาทจัดส่งฟรีไปเลยพี่น้องอ้าวจัดไปครับนะสำหรับโปรวันแม่ครับนะแล้วก็อีกหนึ่งกระถางครับนี่ฮะสวยแบบนี้ครับ
รัศมี
รัศมีจันทร์นะนะโอ้โหฟอร์มใหญ่อลังการงานสร้างเลยทีเดียวครับนะจากราคา
490
490 บาทจาก490 บาทให้ไปในราคาเพียง350 บาทจัดส่งฟรีครับพี่น้องครับนะเอากันไปเลยครับนะกับความสวยๆแบบนี้ฮะรัศมีจันทร์แหมต้องลงกระถางใหญ่ซะแล้วครับนะใหญ่ๆขนาดนี้ครับในราคาเพียง350 บาทจัดส่งฟรีโปรวันแม่ครับผมนะเหมือนต้นนี้ครับนี่จาก350 บาทนะให้ไป290 บาทจัดส่งฟรีตีน้ำตกครับผมต้นนี้ฮะตีน้ำตกครับผมนะกำลังสวยกำลังงามนะฮะแบบนี้เลยทีเดียวครับเป็นฟอร์มพุ่มสวยงามกันเลยอ้าวมีใครรับออกไปครับกับโปรดีๆแบบนี้ครับแล้วไม่พอครับผมนะให้กันอีกครับนี่ไม้ทนแดดฮะต้นนี้ครับผม
เหลืองยูโด
เหลืองบูโดฮะนะต้นนี้เขาเรียกว่าบูโดฮะยูโดนั้นเป็นอีกต้นหนึ่งนะพี่น้องนะเรียกผิดกันมาตลอดครับต้นนี้เขาเรียกว่า
เหลืองบูโด
บูโดเหลืองฮะนะหรือเหลืองบูโดฮะนะสูงๆแบบนี้ให้ไปในราคาเพียง160 บาทจัดส่งฟรีครับนะใครรับก็เอาไปได้เลยต้นนี้สูงมากกว่า70 เซนแน่นอนครับ ยูบูโดเหลืองครับผมนะนี่อ่ะไปถามผู้รู้เข้ามานายหัวเองก่อนหน้านี้ก็ยังเรียกผิดเลยพี่น้องอ้าวตามด้วยต้นต่อมาต้นนี้ครับ
เจ้าลำปาง
เจ้าลำปางครับผม160จัดส่งฟรีครับเจ้าลำปางฮะมีใครรับก็เอาไปได้เลยในราคาเพียง160 บาทจัดส่งฟรีครับเจ้าลำปางครับผมนะอ่ะไม้ด่างอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้โหฟอร์มสวยมากกันเลยทีเดียว
ตะเภาแก้ว
ตะเภาแก้วครับพี่น้องครับมีเพียงหนึ่งเดียวนี่ฮะ1 2 3 4 5 ช่อครับผมนะเอาไปได้เลยครับตะเภาแก้วครับไปลงดินออกแดดได้เลยตะเภาแก้ว160 บาทครับผมนะแล้วนี่ครับนะวันนี้ครับ10 แถม 1กันไปเลยทีเดียวครับนี่ต้นนี้ครับ
ราคา
มหาอำนาจครับนะเป็นไม้ที่เขาจะไม่ทำต่อแล้วพี่น้องครับให้ไปในราคาเพียง150 บาทจัดส่งฟรีครับมหาอำนาจครับผมนะใครเก็บได้เก็บเลยทีเดียวครับกับมหาอำนาจครับ150จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อมาต้นนี้ครับแหมกิ่งสวยเลยทีเดียว
จันทบูรณ์
จันทบูรณ์ครับ150จัดส่งฟรีจันทบูรณ์ครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับบางกอกฮะบางกอกครับนะสีแดงๆแบบนี้ครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับพี่น้องบางกอกครับผม
ทับทิมจันทร์
แล้วตามด้วยต้นนี้ทับทิมจันทร์ฮะ150จัดส่งฟรีครับทับทิมจันทร์ครับผม
อันนี้ลูกไม้ลูกไม้
แล้วนี้ลูกไม้ครับต้นนี้ฮะนะสวยๆแบบนี้ครับนะฟอร์มกำลังได้สีกำลังมาครับผมลูกไม้ครับ
ดาวตะวันตก
ต้นนี้ดาวตะวันตกครับโอ้สีมาแล้วนะใบกำลังกลมกำลังสวยเลยทีเดียวอ้าวจัดไปครับนะดาวตะวันตก150เท่านั้นครับเบอร์โทรฮะ063 697 4664ครับผมนะต้นนี้ปัตตภีครับพี่น้องครับนะปัตตภีฮะนี่สวยๆแบบนี้ครับเอาไปได้เลยฮะ
โมนีนา
แล้วต้นนี้ครับโมนีนาครับนี่สวยงามมากเลยนะโมนีนาครับดูฮะกำลังกัดสีเลยทีเดียวครับพี่น้องครับโมนีนา
ท่าแซะ
แล้วต้นนี้ท่าแซะครับกำลังโตกำลังสูงเลยพี่น้องฮะสีสวยมากเลยฮะดูลายเส้นดิครับชัดเจนเลยทีเดียวท่าแซะครับผม
ราศีเมษ
แล้วตามด้วยต้นนี้ครับราศีเมษนะฮะสีกำลังมาสีกำลังกัดครับราศีเมษฮะนะอ่ะเอาไปครับใบสวยนะฮะนะฟอร์มสวยมากราศีเมษอ่ะตามด้วยต้นนี้ครับ
สุขฤทัย
สุขฤทัยครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับสุขฤทัยฮะ
เจ้าฟ้าพร
ต้นนี้เจ้าฟ้าพรครับผมนะเอาไปได้เลยต้นนี้เจ้าฟ้าพรนะฟอร์มพุ่มสวยๆแบบนี้ครับเจ้าฟ้าพรนะ10 แถม 1ครับ
ธรรมคุณ
แล้วตามด้วยต้นนี้พี่น้องธรรมคุณนะ
สีมาแล้ว
ธรรมคุณครับผมนะสวยครับใบสวยมากเลยนะนี่อ่ะเป็นใบพายนะ
ดอยปุย
แล้วต้นนี้ห่างหายไปนานครับนะดอยปุยครับมาแล้วครับนะสองช่อสองกิ่งกันเลยทีเดียวครับผมเอาไปได้เลยดอยปุยครับ
อนั นตชิน
แล้วต้นนี้อนันตชินครับผม นะอนันตชินนะฟอร์มสูงนะอนันตชินเนี่ย
โพระดกนกโพระดก
ต้นนี้นกโพระดกฮะนะสวยๆแบบนี้ครับโพระดกฮะนะสองช่อฮะงามๆกันไปเลยทีเดียวโพระดกฮะ อ่ะวันนี้ครับใครสนใจต้นไหนนะครับชอบต้นไหนโทรมาได้หรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0636974664 ครับนะแอดมินส่งมามันชื่ออะไรแอดมินฮะ
อมรินทร์
อมรินทร์นะนี่สวยๆฮะสีกำลังออกเลยนะอมรินทร์ครับผม
สุขสีแก้วสุขสีแก้ว
สุขสีแก้วครับนี่อ่ะใครชอบไม้ใบเหลืองครับสุขสีแก้วครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะสุขสีแก้วครับ
อันนี้ชื่อดีดีร้อยรัก
ร้อยรักครับนะร้อยรักดวงใจแม่ฮะนะเอาไปฝากแม่ฝากพี่น้องเราได้เลยฮะนะอ่ะฉันจะเลี้ยงเองไหมผมก็จัดไปครับนะต้นนี้เป็นทรงพุ่มสวยงามมาก
ตบท้ายค่ะตบท้ายขอให้มั่งมีทรัพย์มั่ง
ร้อยรักครับผม และขอให้นะคุณแม่นะครับผมนะมั่งมีทรัพย์ครับเอาไปได้เลยครับผมนะอ้าววันนี้ครับใครอยากได้ต้นไหนชอบต้นไหนโทรมาได้ที่เบอร์ 0636974664 ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ